และนี่คือทองล้านที่พลิกชีวิตคนไทยให้กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ในชั่วข้ามคืน
ว่าจะไปปลดหนี้บ้านและอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ ต่อยอดว่าจะเปิดร้านตัดผม
ดีใจกันแบบดีใจมากไม่คิดว่าจะได้ครับผมจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ให้บุตรแล้วก็นำเงินอีกส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างอาชีพของผมครับเป็นช่างล้างแอร์ช่างรับทำไฟครับผม
วันนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้วอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปแค่ส่งฝาก็ลุ้นทองล้านได้
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
รีบส่งฝาทั้ง CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าคุณณัฐกิจขอมเมืองปักจากจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีคนใหม่ไปพร้อมๆกันกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
โอ้โหท่าแป๊บนึงนะ
ทำไม
เป็นไอไอตัวเป่าลมหน้าปั๊มเหรอ เต้นยวบยาบยวบยาบอย่างเงี้ย
ก็เป็นการเต้นเพื่อเรียกร้องดึงดูดความสนใจของคุณผู้ชมมาดูพวกเราไง
เรียกร้องหรือไล่เอาดีๆ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ
เอาคุณ จริงๆแล้วปกติดิฉันว่าคุณเป็นคนชอบเล่นคำผวนเวลาเราอยู่ด้วยกันเราชอบเล่นคำผวนใช่ไหมอย่างเซอร์เนจิก
เฮ้ยประจำ สบาย signature
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเรียง
ชายสี่
หมี่เกี๊ยวแฮ่
ไหวพริบคุณยังได้แปลว่าคุณคุณกินอะไรมาคุณถึงตื่น
ครับ นี่ไงนี่ไงกาแฟที่เอาใจสปอนเซอร์ของเรา
นั่นก็คือ
คาราบาวมาเคียโต้แฮ่อ๋อไม่ใช่
ไม่มี มีแต่ มีแต่คาราเมลมาเคียโต้โอ้ดีจริง
ดีดดีดดีดบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆแล้วที่สำคัญมาอยู่กับพวกเราตรงนี้นี่คือกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ค่ะ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
สุดยอดจริงๆเขายืนราคาที่สิบบาทเหมือนเดิมนะ
จ้ะ
รู้อย่างรู้อย่าง
รู้จ้ะ
ยืนยันยืนหยัดช่วยคนไทยแบบนี้ครับดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าคุ้มกว่าแล้วยังได้ลุ้นมากกว่าอีกนะเพราะว่าเขาจับจริงแจกจริงนะคะปีนี้แจกยิ่งใหญ่มากรวมมูลค่าของรางวัลถึงสิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
ใช่ สิบเจ็ดจุดแปดล้านบา ทเอาง่ายๆอย่างมอไซค์เนี่ยนะอย่างปีนี้แจกสองร้อยคันใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้เขาแจกมาเจ็ดร้อยกว่าคันแล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องแล้วบอกเลยว่าผู้โชคดีเนี่ยเขาเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกันไปมากมายแล้วนะใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็ต้องทำให้ถูกกติกานะคะกติกาง่ายแสนง่ายพูดกันแบบนี้ทุกวันเลยยังมีคนทำผิดเลยนะเพราะฉะนั้นต้องย้ำมาก่อนว่ากติกาของเราเนี่ยแค่เขียนบีบแล้วก็ส่งนะคะถ้าเป็นฝา
อืม ครับ อ่า ครับ
CARABAODANG ให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองส่วนฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับพร้อมกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ย้ำเลยนะว่าคุณต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นค่ะ
วิตามินบีสิบสอง ตับ ใช่แล้วครับพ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 ับบีบบีบบีบก็คือยัดใส่ใต้ฝาแล้วบีบแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ครับ
แล้ว อ่า ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดส่งที่กล่องชิงโชคนะก็ส่งได้นะคะที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ
ครับและตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้ยแล้วพี่น้อง
เย้ โกยเลยจ้า
ว้าว
โกยได้เลยค่ะพี่ๆโกยเลย
สุดยอดจริงๆ
โกยกันไปนะคะสูงๆได้เลยกระจายความโชคดีกันไปคละเคล้ากันไปแบบนี้เลยค่ะ
ชื่นชมพี่ๆนักโกยทั้งหลายไม่มีเหนื่อยจริงๆ
สุดยอดมากๆโอ้โหโกยแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยคุณมาก
ครับ มันเฉียวไปเฉียวมา
อุ้ยยังยังยังเฮ้ย
จะได้ยัง โอ้ยมอไซค์คันนี้
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณประทุมเกิดยินดีจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปอนอสอง บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด